น้องเกลฉลอง 1 ขวบน่าเอ็นดูมากเลียปากรอพร้อมกินเค้ก คุณแม่ลูกสามชมพู่อารยา ไปอัดรายการสามแซ่บทีไรก็ต้องกระเตงลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกลไปด้วยแทบทุกครั้ง จนตอนนี้น้องเกลมีบัตรพนักงานแล้วน่าเอ็นดูมาก และความครื้นเครงล่าสุดเมื่อบอสใหญ่อย่างนิดอรพันธ์ได้ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดฉลองล่วงหน้าน้องเกล อายุกำลังจะครบ 1 ขวบเต็มแล้วอีกไม่กี่วัน งานนี้ทุกคนช่วยกันร้องเพลง Happy Birthday ทั้งแม่ชมและพี่ๆ และที่น่าเอ็นดูที่สุดก็ต้องยกให้เจ้าของวันเกิดอย่างน้องเกลที่มองเค้กตาไม่กระพริบ แถมยังเลียปากรอกินเค้กแล้วด้วย เอ็นดูไม่ไหวทำอะไรก็น่ารักไปหมดจริงๆลูก หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ